กราบสวัสดีเพื่อนๆนะทุกคนนะวันนี้เราอยู่ในค่ายของ Pragmatic Play นะครับ เดี๋ยวผมจะพามาเล่นเกมใหม่นะ Extra Juicy นะ จริงๆก็ไม่ใหม่เท่าไหร่ครับ แต่ผมเคยไปเล่นเกมนี้แล้วผมได้ไง อ่ะวันนี้บล็อกทุนอยู่ที่สามหมื่นบาทนะเพื่อนนะ อ่ะเดี๋ยวขอไปที่เป็นละ เอาเท่าไหร่ดีอะ อ่ะห้าร้อยแล้วกันนะ เอาเอาไม่ได้ว่ะ เอาเบ็ดละ เก้าร้อยแล้วกันเลขสวยขอไปอัตโนมัตินะครับ ลองไปดูสัก สามสิบก่อนละวอร์ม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 รอนะ เฮ้ยเมื่อกี้ห้าพันป่ะวะ แวบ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  ได้เร็วเสียเร็วอะเกมนี้นะ ผมเคยได้ไงตอนนั้นผมเล่นแบบทุนน้อยอันนี้แบบ ก็ยังไม่มาโอเคเอาไปสามสิบแล้วกันนะ โอเคถือว่าไม่รอดนะไม่น่าจะรอดนะเพื่อนนะ อือหือ เอ้ยมาอยู่เว้ย เท่าไหร่เนี่ยเฮ้ยพันแปดโอ้โหนึกว่าเยอะ เอาเฮ้ยมาอยู่ได้สิบสอง free spin นะเพื่อนนะ โอ้ไม่ได้เล่นนานจำฟีเจอร์ไม่ได้เลย อ่ะ ฟีเจอร์จะเป็นยังไงเนี่ยโอ้มันมีตัวคูณข้างบน เหลืออีกเก้าหมุนจะมาปะวะ อ่ะ เฮ้ยดอกนี้เก้าพันสามว่ะ ยังไม่โอเคนะยังไม่ได้ทุนคืนเลยนะ โอ้เหลืออีกห้าหมุนเพื่อน เฮ้ยเพชรมาอีกแล้วตอนนี้คูณหกนะ อีกห้าหมุนครึ่งทางจะไหวหรือเปล่า โอ้โห เกลือจัดเพื่อนเกลือจัดเลย เอ้ยดอกนี้ได้อยู่นะ โอเคครับมาได้ปิดท้ายนะเซนเซชันแนลแล้วดอกนี้นะ อาจจะเป็นเกมนอกกระแสนะครับภาพอาจจะไม่สวยเท่า พี จี นะแต่ผมอยากแนะนำว่าค่าย พี พี เนี่ยมีเกมให้เล่นเยอะๆมากนะครับ แล้วก็เกมแบบ ปังๆนั้นเลยอะเอาจริงๆ อ่ะเนี่ยกำไรละ ชัวร์ๆเลยเมื่อกี้ทุนเราสามหมื่น โอ้โห เยอะจัดว่ะห้าหมื่นแล้วว่ะเพื่อนๆ สุดจัดว่ะสุดจัดว่ะ สุดจัดประหลัดบอกว่ะ ขออีกดอกหนึ่งมาอีกมาอยู่นะเห็นไหมมาอยู่นะ คูณสิบสอง ได้มาจ่ายอีกหมื่นสองนะ นี่นะครับเจ็ดหมื่นเจ็ดนะดอกนี้นะ สวยจัดเลยนะเพื่อน ตอนนี้เป็นเก้าหมื่นนะก็บวกประมาณโอ้โหสี่ห้าหมื่นเลยนะ อ่ะขออนุญาตไปเบ็ดละหนึ่งพันบาทอีกสิบหมุนแล้วกันนะ อ่ะพันห้า พันห้าอีกสิบหมุนนะเพื่อนนะไปกันนะ ได้ไม่ได้ยังไงอ่ะนับนะหนึ่งนะ หนึ่งนะครับหนึ่ง หนึ่งไม่มาสอง สองไม่มานะครับสาม สามไม่มาสี่ครับสี่ เอ้ย แหมไม้เสียวห้ามาหรือเปล่า ห้าไม่มาหก หกหกไม่มานะเฮ้ยได้อยู่หกร้อย ก็ขาดอยู่ดีเราเบ็ดละพันห้า หกไม่มา โอเคนี่ได้มาอยู่ก็ยังไม่เบิ่มเบ้งเบ้งเท่าไหร่นะเจ็ด อ่ะไปดูแปดครับแปด แปดได้มาอีกพันสองก็มาสองร้อย เฮ้ยไม่ได้ดิ นะชุดนี้เท่าไหร่ เฮ้ยดอกนี้สวยว่ะขึ้นเป็นหมื่นเลยว่ะ โอ้โหได้มาอีกหมื่นสองนะเพื่อนนะ อ่ะเก้าครับเก้า อ่ะหมุนสุดท้าย โอเคไม่มาเลขสวยนะแปดแปดแปดนะครับก็ โอเคสำหรับนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนดีกว่านะก็ถือว่า happy นะใครสนใจอยากเล่นเกมนี้นะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์เล่นเกมไว้ให้นะอยู่ในค่าย พี จี นะครับชื่อว่าเกม Extra Juicy นะ ก็คล้ายๆสล็อตเหมือนแบบสล็อตดั้งเดิมพื้นบ้านเลยอ่ะเป็นแบบผลไม้เงี้ยแต่ผมว่ามันโอเคคือตัวคูณมันแบบถ้ามันเข้ามันค่อนข้างจะอลังการนะก็สำหรับนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมยังไงใครสนใจหรือว่าชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ bz spin ด้วยนะครับหรือว่า BZ สายปั่นนะ ก็สำหรับนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายนะผมลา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  โอเคครับบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ